สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผีเสื้อน้อยกันนะคะ นี่ค่ะคือผีเสื้อเป็นตัวอย่างของคลิปในวันนี้นะคะ และวันนี้เราก็จะมาทำผีเสื้อ ไปทำกันเลย เราก็จะเตรียมกระดาษนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกระดาษอันนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพื่อจะได้ทำผีเสื้อค่ะ และเราก็จะเอามาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบออกนะคะ และเราก็จะพับให้มีรอยทั้งสองอันเลยค่ะ จากนั้นเราก็แบออกอีกครั้งนะคะ แล้วมันก็จะมีรอยของตัวเองค่ะ ซึ่งเราก็พับมันไว้ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งค่ะ และเราก็จะมีรอยใช่ไหมคะ และเราก็จะพับให้มันเป็นรูปทรงแบบสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แล้วรูดให้มันเรียบๆนะคะ จะได้สวยค่ะ แล้วก็พับด้วยค่ะ และเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ กดตรงมุมค่ะ แล้วก็รูดให้สวยงามนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่สวย เสร็จแล้วมันก็มี3แฉก แล้วก็เอาแฉกอันนึงออกอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเราก็รูดให้มันเรียบนะคะ จากนั้นเราก็พับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูค่ะ ทำอย่างนี้2อันเลยค่ะ จากนั้นเราก็หันด้านมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะพับนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูค่ะว่าพับยังไงจะได้รู้ค่ะ ให้ตรงปลายปลายขึ้นมาสุดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องสุดมากก็ได้ค่ะ และเราก็หนีบลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งอย่างนี้ค่ะ แล้วก็บีบนะคะ คราวนี้เราก็จะได้ผีเสื้อน้อยแล้ว เย้ บ๊ายบายนะคะ